สวัสดีค่ะ แม่ชื่อกาญจนานะ อายุ ห้าสิบเก้า ปี คุณแม่มีอาการเกี่ยวกับหัวเข่าคือเจ็บแล้วก็ปวดหัวเข่ามาก เป็นหนักๆก็ต้นปีหกสองนี่แหละ เวลาเดินก็จะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็เสียวแป๊บเลย แม่ก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไร พออยู่มาอยู่มาเนี่ย มันก็เดินไม่ได้เลยนะ โอ้โห มันเจ็บสุดๆ เจ็บจะร้องไห้เลย ตกใจมาก แล้วก็กลัวมากด้วย
ต้องบอกก่อนเลยว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งมาก ถ้าไม่สุดจริงหรือไม่อะไรจริงเนี่ยแม่จะไม่บ่นเลยสักคำ แต่วันนั้นน่ะคือแม่น่ะนั่งร้องไห้ลงไปกองกับพื้นเลยนะ แสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดาแล้ว ทีเนี้ยเราก็เลยพาแม่ไปหาหมอ ทีเนี้ยพอหมอเขาขอเอ็กซเรย์ดูใช่ไหมหมอก็บอกว่า โอ้โห เป็นเยอะเลยนะเนี่ยทำไมเพิ่งพาแม่มา
หมอก็เลยฉีดน้ำหล่อเลี้ยงที่หัวเข่าซึ่งมันเจ็บมากๆเลย แล้วไม่ได้ฉีดแค่ครั้งเดียวนะ เดี๋ยวจะต้องกลับมาฉีดซ้ำอีก แม่ก็เลยบอกหมอว่า งั้นไม่ฉีดนะ ขอยามากินก็แล้วกัน
หมอเขาก็เลยให้กลูโคซามีนกับแคลเซียมมากิน แต่ทีเนี้ยเวลากินไปแล้วอะแม่เขามีผลข้างเคียง คือจะมีลมตีขึ้นเยอะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน
เราจะทำยังไงแล้วทีนี้ เดินก็เดินไม่ได้ เวลาเดินนะ ก็ต้องเอาขาข้างซ้ายเนี่ยลงแล้วก็ลากขาข้างขวาตาม กลางคืนก็นอนไม่ได้เลย เวลาพลิกตัวก็พลิกไม่ได้ เจ็บมาก ลูกก็มันสงสารแม่ ก็เลยไปซื้อ Ovisure Gold เนี่ยมาให้กิน
เราก็ดูข้อมูลอะไรต่างๆ หารีวิวจากผู้ใช้จริงด้วยนะ ว่าเขากินกันแล้วเนี่ยเป็นยังไง ส่วนประกอบส่วนประกอบอะไรได้มาตรฐานไหม
แม่ก็ดื่มไปเรื่อยๆ วันละสองแก้วสองแก้ว พออาทิตย์แรกนี่ดีขึ้นมาเลย กินหมดไปหนึ่งกระปุก กลับมาเดินได้แล้วไม่เจ็บเลย ล่าสุด เดี๋ยวนี้ปกติแล้วนะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
ซื้อลู่วิ่งมาให้เดินด้วย แม่เดินเก่งจัดขนาดปรับความเร็วนะ แม่ยังเดินทันเลย
ตัวเนี้ยดีมากๆเลยแม่ยอมรับเลย ลืมความเจ็บความปวดไปเลย
เพราะว่ามันทำให้แม่เนี่ยเดินได้ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้อะแค่เนี้ยมันก็คุ้มมากๆแล้วอะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะ เคยคิดว่าไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้มาเจอปัญหาแบบเนี้ย ถ้าลูกไม่ห้ามาให้กินนะ ป้าเนี้ยคงจะโดนผ่าตัดไปแล้ว เรื่องยาวเลยทีนี้ ต้องขอบคุณ Ovisure Gold มากๆเลยค่ะ ที่ทำให้แม่กลับมามีความสุขได้ขนาดนี้